พระพุทธเจ้าทรงปฏิญญาพระองค์ว่าเป็นพระพุทธเจ้า เพราะพระองค์ทรงตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง จึงทรงมีพระนามว่าสัมมาสัมพุทโธ เพราะทรงตรัสรู้คือรู้แจ้งในอริยสัจสี่ ด้วยญาณสาม คือพระปัญญาอย่างรู้ในอริยสัจสี่ อย่างละสามรอบมีอาการสิบสอง ด้วยพระพุทธดำรัสที่ทรงตรัสไว้ในธัมมจักกัปปวัตตนสูตรโดยมีข้อความดังต่อไปนี้ ยาวกีวันจเมภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันตังปริวัตตัง ดวาดสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง นสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวะหังภิกขเวสเดวเกโลเกสมาลเกสพรหมเก สัสสมณพรหมณียาปชายะสเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปัญญาอันรู้เห็นตามเป็นจริงแล้วอย่างไร ในอริยสัจสี่เหล่านี้ของเรา ซึ่งมีรอบสาม มีอาการสิบสองอย่างนี้ ยังไม่หมดจดเพียงใดแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราได้ยืนยันตนว่า เป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะซึ่งปัญญาเครื่องตรัสรู้ชอบ ไม่มีความตรัสรู้อื่นจะยิ่งกว่าในโลก เป็นไปกับเทพดา มาร พรหม ในหมู่สัตว์ ทั้งสมณพราหมณ์ เทพดามนุษย์ ไม่ได้เพียงนั้น
ยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังดวาดสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐหังภิกขเวสเดวเกโลเกสมาลเกสพรหมเก สัสสมณพรหมณียาปชายะสเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง ญาณัญจะปนเมทัสสนังอุทปาทิ อากุปาเมวิมุตติ อายมันติมาชาติ นัตถิธานิปุณพโวติ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อใดแล ปัญญาอันรู้เห็นตามเป็นจริงอย่างไร ในอริยสัจสี่เหล่านี้ของเรา ซึ่งมีรอบสาม มีอาการสิบสองอย่างนี้ หมดจดดีแล้ว เมื่อนั้นเราจึงได้ยืนยันตนว่า เป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งปัญญาเครื่องตรัสรู้ชอบ ไม่มีความตรัสรู้อื่นยิ่งกว่าในโลก เป็นไปกับด้วยเทพดา มาร พรหม ในหมู่สัตว์ ทั้งสมณพราหมณ์ เทพดา มนุษย์ ก็แล ปัญญาอันรู้เห็นได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า ความพ้นพิเศษของเราไม่กลับกำเริบ ชาตินี้เป็นที่สุดแล้ว บัดนี้ไม่มีภพอีก
ญาณสามคือพระปัญญาหยั่งรู้ในอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ละสามรอบ รวมเป็นสิบสองรอบด้วยกัน ญาณสามประกอบไปด้วยสัจจญาณ พระปัญญาหยั่งรู้ว่าอริยสัจสี่เป็นความจริงหรือมีจริง กิจจญาณ พระปัญญาหยั่งรู้กิจที่ควรทำในอริยสัจสี่แต่ละอย่าง กตญาณ พระปัญญาหยั่งรู้กิจอันทำแล้ว สัจจญาณในอริยสัจสี่ก็คือ พระปัญญาหยั่งรู้ในทุกข์ว่ามีจริง พระปัญญาหยั่งรู้ในทุกขสมุทัยคือเหตุเกิดแห่งทุกข์ว่ามีจริง พระปัญญาหยั่งรู้ในนิโรธะคือการดับแห่งทุกข์ว่ามีจริง พระปัญญาหยั่งรู้ในมรรคคือหนทางแห่งการดับทุกข์หรือข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์ว่ามีจริง สัจจญาณในอริยสัจสี่ก็คือ พระปัญญาหยั่งรู้ว่าทุกข์ควรกำหนดรู้ พระปัญญาหยั่งรู้ในสมุทัยก็คือเหตุเกิดแห่งทุกข์ควรละ พระปัญญาหยั่งรู้ในนิโรธะคือการดับทุกข์ก็คือ การดับทุกข์ควรทำให้แจ้ง พระปัญญาหยั่งรู้ในมรรคคือหนทางแห่งการดับทุกข์ก็คือ มรรคหรือหนทางแห่งการดับทุกข์นั้นควรอบรมให้เกิดให้มีขึ้น กตญาณคือพระปัญญาหยั่งรู้ในอริยสัจสี่คือ ทุกข์ได้กำหนดรู้แล้ว สมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์ละได้แล้ว นิโรธะการดับทุกข์ได้ทำให้แจ้งแล้วหรือทำให้บรรลุถึงแล้ว มรรคข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์ได้อบรมให้เกิดให้มีขึ้นแล้ว เมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสรู้คือรู้แจ้งในอริยสัจสี่ด้วยพระญาณทั้งสามตามที่กล่าวมาแล้วนี้ ก็ทรงดับเหตุแห่งทุกข์คือดับอวิชชาได้อย่างหมดสิ้น ด้วยอาสวัคยญาณ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไปเพราะเหตุแห่งอาสวะทั้งปวงคืออวิชชา ถูกขจัดได้หมดสิ้นไปแล้วด้วยด้วยพระปัญญาอันยิ่งคือโลกุตตรปัญญา เมื่อเหตุแห่งทุกข์คืออวิชชาดับอย่างหมดสิ้นกิเลสทั้งปวงที่มีโลภะเป็นต้นก็หมดสิ้นไปโดยไม่เหลือ พระองค์ได้พระนามว่าเป็นพระอรหันต์หรือเรียกว่าอรหัง สัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง เพราะไม่มีครูไม่มีอาจารย์หรือไม่มีบุคคลใดๆทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จะสั่งสอนหรือแนะนำพระองค์ให้รู้ให้เข้าใจ ให้สามารถดับกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้ จะเห็นได้จากพระพุทธดำรัสที่ทรงตรัสไว้ในธัมมจักกัปปวตนสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิทยาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่ได้เคยฟังแล้วในกาลก่อนว่านี้ทุกขอริยสัจ ทุกขอริยสัจนี้นั่นแหลควรกำหนดรู้ ทุกขอริยสัจนี้นั่นแหลอันเรากำหนดรู้แล้ว ข้อความตอนนี้พระองค์ได้ตรัสถึงพระญาณทั้งสามคือ สัจจญาณ กิจญาณ กตญาณในทุกขอริยสัจ ข้อความต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิทยาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่ได้เคยฟังแล้วในกาลก่อนว่า นี่ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจนี้นั่นแลควรละเสีย ทุกขสมุทัยอริยสัจนี้นั่นแลอันเราได้ละแล้ว ทรงแสดงสัจจญาณกิจญาณและกตญาณในเหตุเกิดแห่งทุกข์คือทุกขสมุทัย ทรงตรัสถึงพระญาณทั้งสามซึ่งเป็นไปในทุกขนิโรธ คือการดับทุกข์ด้วยพระดำรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิทยาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังแล้วในกาลก่อนว่า นี่ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจนี้นั่นแหลควรทำให้แจ้ง ทุกขนิโรธอริยสัจนี้นั่นแหลอันเราได้ทำให้แจ้งแล้ว ทรงตรัสถึงกตญาณ พระปัญญาหยั่งรู้ในกิจที่ได้ทรงกระทำสำเร็จแล้วในอริยสัจสี่ด้วยพระดำรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิทยาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังแล้วในกาลก่อนว่า นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ก็ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้นั่นแหลควรเจริญ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้นั่นแหลอันเราเจริญแล้ว จะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรง ตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง จะเห็นได้จากพระดำรัสที่ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิทยาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลาย ที่เราไม่ได้เคยฟังแล้วในกาลก่อน คือไม่เคยมีครูมีอาจารย์ใดๆที่จะสอนพระองค์ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ประจักษ์แจ้งในอริยสัจธรรมตามความเป็นจริง จักขุดวงตาคือปัญญาได้เกิดขึ้นแก่พระองค์ ญาณคือปัญญาอย่างรู้ในสัจจะทั้งสามได้เกิดขึ้นแก่พระองค์ ปัญญาความรู้รอบในอริยสัจสี่ วิทยาหรือวิชาความรู้อย่างแจ่มแจ้ง และอาโลกะคือแสงสว่าง ขจัดโมหะหรืออวิชชา ที่เป็นความมืดทำให้ไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงในอริยสัจสี่ได้เกิดขึ้นด้วยพระองค์เอง ทรงประจักษ์แจ้งหรือรู้แจ้งหรือเรียกว่าตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง และการตรัสรู้คือการรู้แจ้งในอริยสัจสี่นั้นต้องสมบูรณ์ คือรู้แจ้งด้วยพระญาณทั้งสาม คือสัจจญาณกิจญาณและกัตตญาณ สัจจญาณในอริยสัจสี่คือในทุกข์คือ ปัญญาประจักษ์แจ้งว่าทุกข์มีจริง ในสมุทัยคือเหตุเกิดแห่งทุกข์ ว่ามีจริง ในนิโรธะคือการดับทุกข์ว่ามีจริง ในมรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์นั้นมีจริง กิจญาณในอริยสัจสี่คือ ทุกข์ควรกำหนดรู้เหตุแห่งทุกข์ควรละ การดับทุกข์ควรทำให้แจ้ง ทางปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์ควรอบรมให้เกิดให้มีขึ้น กัตยานในอริยสัจสี่ก็คือ ทุกข์ได้กำหนดรู้แล้ว สมุทัยเหตุแห่งทุกข์ละได้แล้ว นิโรธะการดับทุกข์ ได้กระทำให้แจ้งได้บรรลุถึงแล้ว มรรคทางปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์ได้ทำให้เกิดให้มีขึ้นแล้ว